ไอศครีมของหวานยอดนิยมที่อุดมไปด้วยประวัติศาสตร์ ร้อนๆ แบบนี้ขอเสิร์ฟเมนูเย็นๆ อย่างเช่นเจ้าไอศครีมแล้วกัน ให้ท่านผู้ดูได้ชื่นใจ และได้ลิ้มลองกันว่าร่องรอยของไอศครีมนั้นเป็นมายังไง ของเย็นชนิดนี้ถูกบันทึกในพระคัมภีร์ไบเบิลของชาวคริสต์เล่าว่าเริ่มมีการนำของเย็นที่เรียกว่าหิมะเนี่ยมากินตั้งแต่ก่อนเกิดคริสตศักราชด้วยซ้ำโดยเริ่มจากกษัตริย์มีนามว่าอเล็กซานเดอร์ the Great ท่านได้เสวยหิมะและเติมน้ำหวานหรือน้ำผึ้งลงไป เพื่อให้หิมะไม่จืดจนเกินไป 1,000 ปีต่อมาไวเหมือนโกหก ปรากฏว่ามาโกโปโลพ่อครัวจากอิตาลี ผู้ที่ได้นำสูตรอาหารกลับมาจากตะวันออก และนำมาเผยแพร่ในฝั่งตะวันตก มันถูกเรียกว่าเชอร์เบตนี่เองเป็นต้นตำรับของการทำไอศครีมในปัจจุบัน แต่ในศตวรรษที่ 16 ประเทศอังกฤษก็ค้นพบครีมไอซ์มันหมายถึงผลไม้ที่นำไปทำเป็นครีม แล้วนำไปตั้งไว้นอกบ้าน เนื่องจากเมื่อก่อนไม่มีตู้เย็นจึงต้องไปตั้งให้หิมะตกใส่เพื่อให้เกิดความแข็ง เมื่อได้ครีมไอซ์ที่ลงตัว จึงเป็นอาหารที่ขึ้นโต๊ะถวายพระเจ้าชาลส์ที่ 1 แห่งอังกฤษ จากนั้นเป็นต้นมาก็มีการเผยแพร่ไอศครีมไปทั่วยุโรปรวมถึงในวงกษัตริย์และวงตระกูลชั้นสูงในยุโรปทั้งหมด จุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึงเมื่อปี 1660 ท่านซิซิเลียนโปรโคปิโอได้จัดทำไอศครีมที่น่าจะเป็นต้นตำรับของไอศครีมในปัจจุบัน เพราะในส่วนผสมนั้นมีทั้งไข่ครีมนมและเนย พอได้สูตรที่ใช่ก็นำไปขายที่แรกที่คาเฟ่โปรโคฟในกรุงปารีสแก่ประชาชนทั่วไป แล้วไอศครีมในไทยล่ะมาเมื่อไหร่กดติดตามไว้ไปฟังต่อในภาค 2 เพราะทุกอย่างมีเรื่องราว